ทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ นี่คือวัตถุดิบนะ มีกระเทียม มีพริก มีขิง มีน้ำเปล่า มีน้ำตาล มีเต้าเจี้ยว มีน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็น้ำซอส อันนี้สำคัญคือน้ำซอสนะคะทุกคน นี่เตรียมนะคะ ใส่ขิงนะ ขิง พริก กระเทียม
ใส่น้ำส้ม
น้ำตาล น้ำเปล่า น้ำส้มสายชู เต้าเจี้ยว น้ำซอส อันนี้คือสำคัญคือน้ำซอสนะคะ ปั่นให้เข้ากัน ปั่นให้ละเอียดนะคะ ปั่นให้ละเอียด พอปั่นละเอียดเสร็จเอามาต้มนะ เอามาต้ม ต้มให้เดือดนะคะ เก็บไว้เป็นหลายเดือนนะ เก็บไว้หลายเดือนนะคะ ต้มให้เดือดแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเพื่อแต่งสีนะคะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วก็ดูว่าสีโอเคไหมนะคะ อันนี้เสร็จละ ทำให้เดือด เดือดเสร็จก็เสร็จละนะคะ อันนี้คือน้ำซอสนะคะ ที่ใส่ที่ไปผสมเป็นน้ำจิ้มนะคะ